มันออกวันที่เท่าไหร่
เลขออกวันที่17ครับผม
ตรงกับวันหยังบัดนี้8มี4มี1
อ๋อ
มี8มี4มี1มานี่เลขอาตมานั่น
ฝันบ่ครับ
บ่ไปเฮ็ดไอ้มาแต่เฮือนงานเขาเมื่อกี้นี่
โอ้
มาไอ้งานนั้นอันนั้นงานแจกเขา
โอ้บุญแจกเขา
มันแจกเขาเพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์แล้วก็
เลขขันน้ำมนต์มาเถอะ
เลข6ตัวเดียวว่างามว่ะ
อ๋อ
เลข6ตัวเดียว ที่มาใส่กับหยังยังวะใส่กับ61บ่
จากแล้วอันรักของปูมีอย่างแน่สนะ
มี8มี4มี1ก็ยังวะ
8 4 1
คำวันอาทิตย์ใดคันขามวันอื่นน่ะบ่รู้แต่ว่าวันอาทิตย์นั่นแน่นอนแหละ มันเสาร์วันอาทิตย์เนาะมันคันบ่ข้าม
ครับ
มันจะมี8มี4มี1เบิดเท่านั้นแล้ว
เอ่อ
ไปเฮ็ดไอ้เบิ่งน้ำขันน้ำมนต์เพิ่นเฮ็ดเมื่อกี้นี่
ครับ
เลข6เลข6ตัวเดียวสวย
อ๋อ
งามพร้อม
ครับ
แต่ว่าจะไปใช้กับหยังเท่านั้นล่ะ
6กับใส่กับ8กับ4กับ1นี่แล้ว
อาตมาผัดมา61กับ63เดี๋ยวนี้
กันนั่นแล้วก็ได้61 64 68นั่นแหละขั้นพูดได้ขันน้ำมนต์มา6เดียว
ได้6ตัวเดียวอยู่ว่ะ
อืม
แต่ที่พิจารณาเอาแต่ว่าส่วนตัวน่ะมาก61
ครับ61
61กับ63ก็เท่านั้นแหละ
63ครับ แต่ว่าเลขหลักนี่841
นั่น841นี่ล่ะ
ครับก็สิบ่มานำกันเลยบ่841งวดนี้ก็ได้
8มันก็สิ มันสิมาอยู่บ่จังว่า4นี่ก็ เป็นการสงสัยอยู่เพราะว่า4นี่มันสิเป็นเลขล่างบ่
เอออาจจะมานำกันคู่ใดคู่หนึ่งได้ปู
บ่ไปบ่ไป
อืม
ไปก็ไปตัวเดียว
ครับ
คันไป4นี่ก็สิคือเป็นเลขล่างทันทีเลย41 40ไปสินะ
อืม ครับ
41 40ไปสิละ
อืม
เพราะว่ามันมีเท่านั้นเนาะ
มันมีเท่านี้วะติ
มีเท่านั้นคันที่เป็นบนเป็นบนคือเก่านั่นเป็นไปบ่ได้
อืม
<laughs> ถ้าสิมาล่างน่ะโอเคว่าเถอะ
อันพวก41เนี่ย
แม่น
อืม
4เนี่ยมันเป็น คัน4บ่มานี่เป็นดับเบิลเป็น0เลยได้น่ะนะ08เลยได้น่ะ
โอ้
08 01เลยได้น่ะ
ครับ
มันจะเป็นลักษณะนี้ว่าเถอะไป
อืม
<laughs> เรียกวันอาทิตย์นั่นนะเป็นศูนย์ ถ้าสี่บ่มาเลยจักโตนี่มันจะเป็นศูนย์ที่เลย0 08หรือ01ไปสั่นเนี่ย
อืม ถ้าสี่บ่มาบัดนี้
ถ้าสี่บ่มานี่มันเป็นอย่างนั้นเลขไง
อืม
แต่ว่าหัน มันมากับเลขวิ่ง ไปเป็น04 01มันก็เป็นได้
ครับ
เพราะนี่มันมีเท่านั้นเนาะ แต่ว่าส่วนตัวน่ะมา61กับ63ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ในจักชุดเนี่ย
อืม ครับ
จักสองใบอยู่63นี่แหละตัวเน้นมันน่ะ
ตัวเน้น63มันวะ
63
ครับ
63 06ไปเสร็จก็
อืม
63 06เพราะว่าเป็นหยังคือมาศูนย์คันสี่ประมาณมันสิเป็นศูนย์น่ะนะ
อืม
ศูนย์มากกับไอ้ศูนย์มามันก็ตาม06คนแล้ว
066
106ก็สินะว่าสิซื้อน่ะเขียนไว้
โอ้
ว่าสิซื้อลอตเตอรี่น่ะ
ครับสามตัวนี่เป็น106บ่ครับ
106วันนี้สี่ประมาณก็ดับเป็นศูนย์เลยนะ
อืม
ก็เลยว่าสิซื้อ
106
106
ครับ
ซื้อเจ็ดสองใบ
อืม
อาชีพแล้ววันนี้
อัดแล้วครับ
โอ้
อืม
เดี๋ยว มีโยมเขาถาม
ครับ
เพราะว่ามันเข้ามาสองวันเนาะเขาก็เลยถามมันไปเฮ็ดงานนะ
ครับ
โอ้ท่าน มันบ้านแต่ของคือบ่บอกคือไปบอกแต่ทั้งไกลแท้ว่าท่าน
<laughs>
ไม่ออก
อืม
เขาถือสองคนน่ะนะ
ครับผม
เขาละชี้ใส่อันตรมานนี่เพิ่นน่ะเดี๋ยวบอกว่าซั่น เขาถืออยู่สองวันเนาะ
อืม ครับ อืม
บ่ได้บอกข่อยเล่นเลขวิ่งกับอัน FC ข่อยซื้อดอกว่าซั่นดอก
ครับ
ข่อยก็บ่จักคือกันว่าซั่นดอกข่อยก็อยากได้คือกันน่ะมันเอาบ่ถือก็จะต้อง
<laughs> เออ
เขาก็ได้ อันตมาก็ เล่นคือกันแต่ว่าอาตมาก็อยากได้คือกันมันเอาบ่ถือว่าซั่นดอก
อืม
FC เพิ่นก็บ่ได้คือกันนั่นล่ะว่าเพิ่นนั่งถามเล่นไปจังซั่นล่ะวะ
เออ
บัดนี้เขาไปค้นพอนะ
ครับ
พิมพ์นั่นไหนพิมพ์นั่นไหน พี่ต่อเขามาหาหัวจะมานั่งใกล้หลายว่าซั่นดอก
<laughs>
ก็ไม่ออกกันนะ
ครับ
ก็ไม่ออกกันเขา
อืม
อยู่ไกลๆก็ยินด้วยว่าซั่นดอก
อืม
คันอยากพิมพ์เขาไปก็ พ่อสวัยพารวย วัดป่าสายเหนือแค่นี้ก็จบแล้วอ่ะ
ครับผม
เขาโซกันอยู่เดียวนี้
โอ้กำลังโสกันอยู่ติ
อาตมามาก่อนไปส่งไปส่งวะ
<laughs>
บ่ไหวบ่ไหว
ครับ
มันนี่ก็เลยมาก่อนเขา
ก็ ก็เจ้าก็มักเลขเนาะบ้านก็ได้
มักแต่ผู้มากันละผู้บ่มักกับมี
ครับผม
คือกันนั่นน่ะมันหักบ่เรียนได้คือทางเฮา
เออ
บ่เรียนได้คือทางอุดรทางนั้นนั่นน่ะ
เห็นว่าปูมักนี่คือ63เดือนบ่ปู
63กันสามตัวกับ0 106แหละ
โอ้106สามตัว อืม
สามตัวก็มีเท่านั้นว่าซื่อๆพอดีมันตรงกันกับเลขกัน
ครับ
พศเกิดเจ้าของนะ06นะ
เออ
เพราะว่ามันเคยออกเด้
ครับ
เคยออกเลขตัวนี้มันเคยออกดูอยู่
แม่นแล้ว106มันค่อยออกสามตัวพุ่นเด้
นะมันเคยออกสามตัวดิ
อืม
แต่ว่ามันก็ติดกันเลขพศไปนำเนี่ยหกกันนะ
โอ้
แม่นว่า
ครับ
คิดว่าได้66กันนะ66น่ะมันสิไปตัวหนึ่งได้6กันนะ
อืม แม่นแล้ว
นะ คันวิ่งก็วิ่ง6กันแหละ
เฮ็ดขันน้ำมนต์ได้หกตัวเดียวว่าติ
วิ่งได้6ตัวเดียวก็วิ่งแม่น6แล้ว
อืมวิ่งหก
6ตัวเดียว
วิ่งหก
วงกลมไปด้วย6ตัวเดียวหลุดเลย
ครับ วิ่งหก
วิ่ง6อ่ะ ทั้งนครพนมเขาก็ถือได้ล่ะ
ครับ
ม้วนมากินหมูกระทะเด้อเขาอ่ะ
โอ้โห
บ่อยากมัน ผู้อยากนั้นมาได้ว่าซั่นดอก
ครับอืม
ผู้อยากมาได้ว่าซั่นดอก
เออ
หาย ติดลูกหลานนี่แล้วโทรมา
ครับผมอืม
ขอเนี่ยอาจารย์ว่าซั่น ขอเกิด แปดเก้าพันดิอยากได้ก็ซื้อเอาตัวว่าซั่นดอกเจ้าของมันบ่ซื้อได้บัดนี้
เออ เออ
โอ้ย
บอกแต่คนซื้อว่าติ
เครียดเดี๋ยว เขาโทรมาก็ให้เขาบอกนี่อย่างนี้
เออ
ผู้อยากคนบ่ได้ว่าซั่นดอก
เออ
ผู้บ่อยากบ่ได้ว่าซั่นดอก
อืม อืมนั่นแหละ
เลยคุยกันลงซื้อ
บุญมีแต่กำบังคือว่านั่นล่ะ
แม่น
ผมก็ยังซื้อตั้งแต่98ตัวเดียวเนาะ
นั่น
8 89บ่กลับแหม
นั่นแหละ
โอ้บุญมีแต่กำบังเห็นแม่นอีหลีเด้ว่าซั่นเนาะ
คล้ายๆมื้อนี้เขาถือกันฉลองปีใหม่เขาเบิ่มเบิ่มอยู่เบิดคืนก็ได้โอ้ยว่า
ครับ อืม
จะอ่อนมึงเด้ว่าซั่นดอก
อืม
ขายหน้าทาง ขายกับเขา
เออ
อยู่บ้านนี่
อืม เออ
ผู้ใดอยู่บอกโอ้ยมันสิได้ตายยังว่าซั่นดอก
ดวง เออ
ผู้อยากบ่ได้ว่าซั่นผู้บ่อยากบ่ได้ว่าซั่นดอก
เออ
เครียดเจ้าของเงินเลขก็เลขเจ้าของเนาะ
บุญ เออ
เออได้มาคักอีหลี
อืม
ไปเฮ็ดน้ำมนต์นะก่อนมันสิคักอ่ะ
ซื้อ ครับ
เฮ็ดน้ำมนต์นั่นกับแพงเพชร
อืม
เขามนต์ไปสันเขาเพี้ยนพุ่นเขาก็เลยให้เฮ็ดน้ำมนต์ให้
อืม
มัน เห็นเก่านี่ชัดแต่ว่าหันสามนี่ สามมันเป็นแปดก็ได้มันคือแปดคือสามนี่นะมันเป็นล่างๆเป็นเน้นเอาซะแล้วบาทนี่93โอ้ย
เออ ครับ
ก็มาบอกให้เขาฟังแล้วเขาก็ถือระบาดนี่บ่แม่น
ถึก อืม ถึกตัวมากกว่าที่
เป็น89บ่
อืม
มันเป็น89มันก็จะเป็นเลขวิ่งเฮาตัวว่าคิดในใจนะ
ครับผมอืม
เพราะว่ามันหามันมีหามี8เนาะ
ครับอืม อืม
058มันก็ไปทั้งสองตัว
ครับผม
โอ้ย
อันปูเลขวิ่งของปูนี่อันเลขกันลักของปูนี่841นี่ เห็นว่า มันจับใส่ก็มี เป็น106สั่นบ่สามตัว
อัน บ่อยส่วนตัวดอกอันนี้
โอ้ส่วนตัวตี
ส่วนตัวแต่ว่าเลขวิ่งน่ะมันก็คือเก่าละ8
อืม
6 1841อ่ะนะ
841
841
สามตัวมาตัว บนล่าง
บนล่าง
ครับผม บัดนี้
คิดว่า
อันเน็ตขันน้ำมนต์ได้หกตัวเดียวก็เลยให้วิ่งหกเลยบอกปู
ให้วิ่ง6เลย
ครับผม
เพราะว่าเครียดมันขีดบ่ออก
โอ้ครับอืม
ยังมันเหลือดกนี่แต่ว่าหันสามตัวมาตัวน่ะคือเก่าหันละแต่ว่าแต่ผู้มากเนาะหามถึงเลขก็ได้
อืม ครับ อืม ครับ บางที่มันก็อาจจะมาน้ำกันเป็นคู่ว่าเตียน ซุ่มนี่เลขซุ่มนี่ เลขลักนี่
เมียนบางที่ก็ไปเมืองหันมันก็ออกแปดหานี่
ครับผม อืมแม่นอยู่ครับผมอืม อืม
ว่าสองว่าก็ออก
เอ่อ
89นี่มันไป
ครับเลข
ก็ไป
ลักนี่มันจะมาน้ำกันมาบางที่มันก็มาน้ำกันเป็นสามตัวหรือสองตัวซะเนาะ
แมน
ครับมันเริ่มมาน้ำกันแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
สามตัวยังบ่ทันได้ออกเลยนะ
ครับ อืม
เข้าใจนะสามตัวยังบ่ทันออกอีกเทื่อที่
อืม ครับผม
ออกแต่สองตัว
ครับอืม
สองตัวล่าง
ครับ
สังเกตเบิ่งว่าสองตัวล่างนี่ออกดู
อืม ครับแม่นอยู่ครับอาจจะ41นี่ก็ได้เนาะปูเนาะสิมาน้ำกันแม่นบ่งวดนี่
แม่นแล้ว
ครับผม
แล้วแต่ผู้มักเด้อ
ครับ ครับผมครับ
ผู้นี่มักกัน
อืม
106แหละเลขสามตัวกับมัน63แหละ
ครับ โอ้ครับวงกลมให้ปูเรียบร้อยแล้วครับอยู่ซี่ครับ อ้าวปูก็ขอบคุณขอบคุณปูหลายนะครับเด้อ
เจริญพร
ครับสวัสดีครับ
เจริญพร